ดีค่ะวันนี้ยายอยู่จะมาทำลอดช่องสามสีนะคะ ก็เขาเรียกว่าลอดช่องตามอารมณ์อยากกินนะคะ ก็จะมี สีฟักทองนะคะ แล้วก็สีน้ำแดงค่ะ แล้วก็สีใบเตยนะคะ แล้วอันนี้คือน้ำปูนค่ะอันนี้คือน้ำตาลทำน้ำกะทินะคะ ส่วนอันนี้แป้งมันค่ะ ส่วนอันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ อันนี้คือน้ำกะทิค่ะ ก็ เดี๋ยวจะแบ่งส่วนผสม ส่วน เอ่อแป้งกับ แป้งมันเนี่ยแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันจะผสมเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งเอานะคะยายมาแยกสีเอานะคะ ผสมเลยก็ไม่ได้อีกเพราะว่า ฟักทองเขาเยอะ เดี๋ยวค่อยๆดูก่อนแล้วกันว่าจะทำยังไงนะคะ ก็คือส่วนประกอบก็ใช้ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งมันนะคะส่วนประกอบของลอดช่องวันนี้นะคะ อยากกินอะไรก็ทำกินค่ะ เดี๋ยวจัดการผสมแป้งก่อนนะคะ ก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะอันนี้คือแป้งมันค่ะ ก็จะมาคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ฟักทองไม่กรองนะคะใช้เนื้อเนื้อเลยค่ะ ใช้ฟักทองปั่น เอาเนื้อเนื้อเลยนะคะ น้ำว่ากันทีหลังค่ะ นี้ยายก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ จะค่อยๆใส่ลงไปก่อนค่ะแล้วก็จะค่อยๆคนนะคะ คนให้แป้งเขาเข้ากันก่อนนะคะ อัตราส่วนไม่ได้กำหนดนะคะแล้วแต่ ใช้กะเอาค่ะ อันไหนถ้าเกิดแป้งมันใสเกินก็เติมแป้งลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าแป้งมัน ขุ่นเกินเราก็ ใช้ น้ำเติมลงไปค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่น้ำปูนลงไปเลยนะคะน้ำปูนนี้ทำให้ลอดช่องแข็งตัวนะคะ อันนี้คือน้ำปูนนะคะ เข้ากันให้อยู่ระดับนี้นะคะ ตอนนี้จะกรองแป้งนะคะ แบ่ง แบ่งแป้งเป็นสามส่วนจ้ะ อันนี้ก็คือส่วนฟักทองก็จะเอาเนื้อฟักทองใส่ลงไปนะคะ จะช้อนเอาแต่เนื้อนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของฟักทองก็จะเอาแต่ฟักทองใส่ลงไปนะคะ จะช้อนเอาแต่เนื้อนะคะ เนื้อฟักทองเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปกวนนะคะ อันนี้คือส่วนแรกค่ะ จะกวนไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆกวนไป ถ้าเรากวนไฟแรงแป้งจะเป็นก้อนนะคะ อันนี้สีเหลืองอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าฟักทองสีเขาหาง่ายไง แล้วกินคนเดียวด้วย สีฟักทองนะคะ เนื้อแป้งก็จะได้แบบนี้ค่ะ กวนต่ออีกสักหน่อยหนึ่งให้ข้าวเหนียวกว่านี้หน่อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ยายก็จะเอาไปกดค่ะ ที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ไปทำสีที่สองกันต่อจ้า ขอเป็นน้ำใบเตยค่ะ ใบเตยเราทำน้ำไปแช่น้ำแข็งมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังดีนะออกสีมาชัดเลย เดี๋ยวไปกวนค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่กวนเดี๋ยวแป้งก็จะเป็นก้อนนะคะ ไฟอ่อนค่ะ เขียว กวนไปจนกว่าแป้งจะเนียนนะคะ ให้ได้แป้งรูปแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะกดได้แล้วนะคะ แป๊บเดียวก็ได้กินแหละ กดสีเขียวนะคะ ก็ผสมแป้งสีแดงต่อนะคะ ก็จะเอาไปกวนค่ะ อ่อนเช่นเดิมนะคะ ก็กดสีชมพูอยู่นะจ๊ะ แล้วนะจ๊ะ ลอดช่องสามสีนะคะ วันนี้ตัวสีเขียวไม่สวยเท่าไหร่ เท่านี้ก็ภูมิใจแล้ว เดี๋ยวมาทำน้ำกะทิก่อน ตอนนี้ก็จะทำน้ำกะทินะจ๊ะ จะมาทำน้ำกะทิจ้า ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ ก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายจ้ะ ตอนนี้ก็จะกินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะตักมาใส่นะคะ ชามนี้คือชามน้ำกะทินะคะ เสียดายกะทิมันๆ โอ้โห น่ากินมาก แล้วก็อันนี้น้ำกะทิที่ทำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม น้ำลายใหญ่แล้วนะจ๊ะ ลอดช่อง สามสี น้ำกะทิทำเอง เข้มข้น หวานมันนะคะ ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ เดี๋ยวไปกินขนมหวานก่อน ยายขอขอบคุณทุกๆท่านที่ชมคลิปยายนะคะ บางทีคลิปไม่ถูกใจใครก็ ติชมมาได้ค่ะ อันนี้ตามตามสไตล์ของยายเองนะคะ ยายอยู่ที่นี่ยายต้องทำกินเอง ยายอยากทำยังไงก็ทำนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ